โอ้ยเดนางความมาคนบนมาหมองนอกจะมีอาเจ้าของมาเที่ยวจ้องเมียเพิ่นลานางเอ้ยเจ้าผู้สูงจะเทินอย่าเบิ้นอายในสังใจตาตังลงมักเมื่อเขียวเอาเมียเขาคนไทยสีแบ่งใจขอรวมสวมใจจันสิกันเดาข้างในลานางเอ้ยพอจะมีข้างแท้พอแค่เจ้าสั่งตามบ่อ่านห้ามกันลวงทั้งใจทั้งในมันสมเหม็นไฟห่มหอน
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับที่
ตอนท่านใน ตอนท่านใน
ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับวันนี้เรามาชมโปรโมชั่นพิเศษ ของวันที่ สิบสาม พฤษภาคมช่วงเย็นนะครับหลังจากที่ช่วงเช้าเราได้ทำการไลฟ์สดกับสินค้ามือสอง แล้วก็สินค้าราคาประหยัดนะครับกับสินค้ามือสองโปรโมชั่น หลากหลายรายการแล้วก็ช่วงเย็นวันนี้นะครับช่วงเย็น บ่ายๆก็นี่ครับบรรยากาศก่อนเย็นๆค่ำๆนะครับเราก็จะ พาชมชุดโปรโมชั่นเครื่องเสียงกับสินค้าใหม่กับชุดเครื่องเสียงชุมชนชุดเครื่องเสียงปชล ชุดเครื่องเสียงคาราโอเกะบ้านแล้วก็ชุดเครื่องเสียง นะครับหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกชมกันนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี มีทั้งโปรโมชั่นสินค้าใหม่และก็โปรโมชั่นของอ่าสินค้ามือสองให้ได้เลือกชมกันนะครับสินค้าใหม่ เราก็สามารถทักทายเข้ามาได้บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับวันนี้เราพาชมชุด แปดคูณแปด แล้วก็ ชุด สี่คูณสี่ วันนี้ที่จะส่งพี่น้อง อ่าโซนทางภาคเหนือแล้วก็พี่น้องทาง อีสานเหนือนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ทักทายเข้ามาช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศของ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะครับที่จะพา ชมวันนี้นะครับ ตอนนี้ตู้ซับเบสนะครับกับโปรโมชั่นยังอยู่ที่ราคาเดิมนะครับอ่า ลำโพงโค้งหล่อครับตัวนี้โค้งหล่อ ตู้ซับเบสเทอร์โบ ยังอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับยังอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ เป็นลำโพง ไอ ดี สวัสดีทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเราพาชมชุดเครื่องเสียงต่างๆว่า วันนี้ สิบสาม พฤษภาคมนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนำเสนอมีชุดราคาประหยัดชุดไหนบ้างที่จะนำเสนอสำหรับลูกค้าทุกท่านที่จะสั่งจองสินค้าและอุปกรณ์ที่ร้านนะครับรับชมอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างก็สามารถแจ้งผลการรับชมมาได้นะครับว่าชัดเจนทุกพื้นที่ไหมนะครับเราจะนำมาปรับปรุงแก้ไขในการไลฟ์สดอัปเดตสินค้าครั้งต่อๆไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศตอนนี้เราก็เตรียมนี่ฮะ สำหรับลำโพง ไอ ดี ก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับลำโพงโครงหล่อไว้สี่นิ้วนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็สามารถอ๋อนำไป ทดสอบหรือว่าลองได้นะครับ อยู่ไต้หวันสัญญาณชัดเจนดีครับสวัสดีคุณพี่สุริยานะครับทางไต้หวันนะครับรับชมที่จังหวัดไหนบ้างก็แจ้งผลการรับชมมาได้ว่าชัดเจนทุกพื้นที่ไหมเราจะนำมาปรับปรุงแก้ไขในการไลฟ์สดครั้งต่อๆไปกับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และเราก็จะมา วันนี้เราเปิดตัวตู้ วี สอง ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับ วี สอง ราคาบอกเลยว่าราคายังอยู่ที่ราคาเดิมๆเลยนะครับ วี สอง จะมี วี สอง แล้ว สองจุดหนึ่ง ต่างกันที่ตะแกรงนะเราจะมาอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีคุณนัทครับณัฐวัฒน์สวัสดีคุณสุริยันนะครับ สวัสดีคุณเซเว่นซาวมิวสิกครับสไปเดอร์กี่ชั้นครับครับดอกเบียดครับดอกเบียดมีสไปเดอร์อ่าหนึ่งชั้นแล้วก็สองชั้นนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันครับนี่ครับ ตัวนี้ครับดูกันสดๆเลยครับรุ่นราคาประหยัดนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับมีที่ระบายอากาศด้วยครับตัวนี้ ลำโพงรุ่นราคาประหยัดกันนะครับแม่เหล็กสองร้อยนะครับตัวนี้ นะครับพันวัตต์นะครับ match กับตู้ลำโพงคือตัวนี้เราได้ทำการ ทดลองแล้วก็จนลงตัวนะครับสลับสไปเดอร์แล้วก็ ดอกลำโพงจุดนี้ขายทุกรุ่นนะครับไม่ได้ว่าจะขายเฉพาะ ไอ ดี นะครับดอกกิฟดอกทัมดอกซาเลนเจอร์ดอกพีโอดิโอทุกดอกเราขายหมดครับที่เป็นลำโพงนะครับขายทุกรุ่นนะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นลำโพงกิฟครับตัวนี้เป็นกิฟนะครับ กิฟสิบสองนิ้วครับตัวนี้ สิบสองนิ้วแล้วก็มี บี เอ็ม สามร้อย บี แล้วก็แรมเจ็ดห้าศูนย์ที่จะประกอบเซตนี้นะครับนี่ต้องดูอาจารย์เอกครับต้องสอบถามอาจารย์เอกว่า พรุ่งนี้นี่ครับเตรียมรถครับเตรียมเดินทางไปที่พี่น้องทางภาคเหนือนะครับ พี่น้องภาคเหนือต้องถามอาจารย์เอกครับกี่ชุดนะครับ
พรุ่งนี้ส่งภาคเหนือสิบชุดครับผม
สิบชุด
สิบชุดแล้วก็เตรียมชุดนี้ส่งที่ วังสามหมอครับผมแล้วก็หนองคายต่อด้วยครับ
หนองคายครับวังสามหมอแล้วกัน
หนองคายครับชุดชุดนี้หนองคายวังสามหมอเตรียมตัวเลยครับพรุ่งนี้ออกเดินทางตีสี่ครับผม
ตีสี่ใช่ไหมครับ
ตีสี่ครับผมรถวิ่ง
ได้เคอร์ฟิวพอดี
เพราะว่า ครับผม
ครับตีสี่ครับเดินทาง
รีบ รีบส่งครับรีบส่งให้ทันครับตามเวลาที่เรานัดไว้นะครับ
ครับผม พรุ่งนี้เดินทางนะครับตีสี่
เหนืองานที่
แล้วก็พี่น้องทาง ภาคเหนือไล่ตั้งแต่ วัดอาจารย์วัดอะไรนะพิษณุโลกวะ
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลก
ไปเลยลมสักเพชรบูรณ์ไปแล้วครับไปพิษณุโลก
ลมสักเพชรบูรณ์นะครับพิษณุโลกพิษณุโลกสองชุด
ครับผม
นะครับแล้วก็ อ่า อะไรนะแม่ฮ่องไม่ไม่ใช่แม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนไม่ได้ไปครับ <laughs> ขึ้นยากครับ
ไล่
ลูกค้าเพิ่นสั่งมาครับอยู่แม่ฮ่องสอน
ครับไล่ลงมาแล้วมีผู้ประกอบการก็มีมาด้วยครับมีบางบางคลิปเราก็ไม่ไม่ได้ถ่ายทำนะครับ
ผู้ประกอบการนะครับ ทางเชียงใหม่นะครับ บางคลิปไม่ได้ถ่ายทำนะเพราะผู้ประกอบการมารับนะครับ
<laughs> ผู้ประกอบการมารับเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำไม่ ส่งทันส่งให้ทันนะครับผม เราจะทำ
วันนี้โอทีไหม
โอทีครับ เพราะว่ากำลังประกอบตู้เสียงกลางครับผมตอนนี้วี
พรุ่งนี้ เนี่ยตู้เสียงกลาง
สองครับผม
รุ่นรุ่นใหม่รุ่น วี สอง ครับ
ครับผม
วี สอง ถ้าขายราคาเดิมนี้ลูกค้าก็จะชอบมาเลยตัวนี้มีลวดลาย
มีมีโลโก้หมดเลยครับ
บอกกันเลยว่าสวยจริงๆครับ มีโลโก้มี serial
ครับ
แล้วก็นี่ครับรุ่นวีสอง
สวยครับรุ่นนี้สวยครับ
แล้วก็ วี สาม นี่ก็ยิ่งสวยครับ วี สาม นี่จะเป็นรุ่นแบบ อ่าชุดแขวนเป็นอลูมิเนียมนะครับ วี สาม นะครับ
ตอนนี้กำลังเร่งประกอบกันนะครับ
เดี๋ยวเร่งประกอบสวัสดีคุณ พี เค นะครับ พี เค Key and Sound นะครับสวัสดีออฟซ่านะครับเอ้าอาจารย์ออฟซ่าไปเบิ่งอยู่ไสเนี่ย
ก็ พี่น้อง เพชรบุรีครับรอรอก่อนนะครับ
มาเลเซียส่งไหมครับ ส่งได้ถึงแค่อ่าสุราษฎร์ใช่ไหมครับ
อ่า
ได้ถึงแค่สุราษฎร์ครับช่วงนี้ ก็ยังยังจะส่งไม่ได้นะครับพี่น้องมาเลเซียนะครับเพราะให้ สถานการณ์ปกติก่อนนะครับแล้วเราก็จะจัดส่งให้นะครับ
ครับ
ต้อง
พี่น้องเพชรบุรีรอรอก่อนนะครับรอ
เพชรบุรีต้องต้องลงต้องลงจากภาคเหนือก่อนครับ
เหนือก่อนครับเพราะว่ารถรถเราวิ่ง
ก็
ไปกระจายของก่อนครับ
รถบรรทุกก็จะวิ่งไปเหมือนกับไปเมื่อกี้ไปเราไปกระจายของอยู่ที่จุดศูนย์กลาง
ใช่ครับ ครับ
เมื่อกี้ก็กระจายของที่สุพรรณบุรีนะครับ
ใช่ครับอำเภอสองพี่น้องครับเมื่อกี้
อำเภอสองพี่น้องครับกระจายของครับ
ครับไปส่ง
ชอบมากครับสี่คูณสี่กับ
ลพบุรีส่งสระบุรี
บี พันอ๋อครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ กิฟสิบแปดนิ้วโครงปั๊มคู่เท่าไหร่ครับสิบแปดนิ้วโครงปั๊มเป็นมือสองหรือของใหม่ครับ มีหลายรุ่นให้เลือกชมกันครับนี่ก็เร่งประกอบครับวันนี้ก็โอที
กำลังประกอบครับชุดนี้ครับนี่ก็มีนะครับชุดนี้
สี่คูณสี่แล้วดูชุดนี้ครับ
ชุดนี้ ชุดนี้นะครับดูดูนะครับ
ครับกำลังจัดอีกกำลัง เอาเตรียมออกมาครับแต่ยักชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาสิบชุดสิบเอาสิบชุดไป
ชุดนี้จะพิเศษนิดหนึ่งนะครับชุดนี้
เอาเอาสิบชุดก่อน เดี๋ยวชุดนี้ครับชุดนี้เป็น rack สิบสอง ยู นะครับตัวนี้พิเศษเหลือแต่เอา mix นะครับเอา mix ใส่
ครับผม
ชุดนี้เพิ่ม อี คิว และอีกหนึ่งชุดใส่ driver rack นะครับเดี๋ยวเราก็จะเซตให้อีกหนึ่งชุดนะครับพี่น้องทางอ่านั่นก็ อยู่อยู่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ที่เอาลงร้านอาหารเราก็เซตเป็น driver rack เราก็ใส่เป็นมาลานี่นะครับมาลานี่ อาร์ ที เอ นะครับเดี๋ยวก็จะเซตแล้วก็ ใช้อาจารย์เจี๊ยบจูนนะครับอาจารย์จูน <laughs> แบบเร่งส่งทุกวันนะครับวันนี้ก็ โอ ที อีกหนึ่งวันนะครับต้องประกอบตู้ sub bass ตัวนี้นะครับก็ประมาณ นี่ครับกำลังเร่งประกอบ กำลังเร่งประกอบวันนี้ต้องเสร็จนะครับต้องประกอบให้เสร็จวันนี้ นะครับ เอารถมาแล้ว ครับคันนั้นก็เพิ่งมาจากไปส่งของนะครับ อาจารย์ขุน นี่ครับคันนี้ก็เตรียมขึ้นของต่อนะครับ ถอยหลังเข้านี่ก็ได้ เนี่ยถอยหลังเขานี่เอาเอาลงนี่ก็ได้ คันนี้ก็เตรียมเดินทางครับ เนี่ยอาจารย์ขุนไปส่งของมาแล้วครับแล้วก็โหลดของต่อนะครับ ส่งทุกวันนะครับลูกค้าก็สบายใจได้นะครับ มิกตัวละพันมีครับทาดาครับอยู่หน้าร้านนะครับตู้เทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วยังไม่มีครับรอบนี้ครับยังไม่เข้ามาครับ แต่คันนี้ก็เพิ่งไปส่งของมานะครับก็เพิ่งกลับมา ส่งไม่ไกลครับชุดนี้ไปโนนคูนเป็นบางคันนี้ไปโนนคูนเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับคันนี้เพิ่งเข้ามาครับ พรุ่งนี้ก็ต้องออกตีสี่ พรุ่งนี้อาจารย์เอกไป
ครับผม
อาจารย์เอกไปครับตีสี่ สองชุดอีกนะครับพรุ่งนี้
มีสองชุดพรุ่งนี้ออกตีสี่ครับ
เดี๋ยวเซตขึ้นนี้ครับ คันนี้ก็เพิ่งถอยตรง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  เดี๋ยวคันนี้ก็เพิ่งถอยเพิ่งมานะครับไปส่งที่ศรีสะเกษ แปดคูณแปดนะครับเพิ่งกลับมา ครับ เพิ่งจัด โอ้ไปส่งตังครับคราวนี้ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงฝากโฆษณาน้ำมันเหลืองเทพพนมด้วยครับกับน้ำมันเหลืองนี้ เป็นน้ำมันชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถเติมรถยนต์ไม่ได้นะครับ <laughs> น้ำมันเหลืองตาเทพประธานพรนะครับโอเทพพนม นะครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามือตาลายคล้ายจะเป็นลมสะดมด้วยน้ำมันเหลืองตาเทพพนมนะครับอยู่ที่อยู่ที่จังหวัดไหนครับมิกตัวละพันนะครับอยู่อยู่หน้าร้านวะอาจารย์เอก
อยู่อยู่ไหนล่ะ
อยู่หน้าร้านครับมิกตัวละพันนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับเนี่ย กับอาจารย์คมวิทย์เพิ่งเดินทางมาถึงครับ ครับ อ้าวอาจารย์กูตอง นี่ครับอาจารย์ตอง
เขากลับมาแล้ว
โอ้กลับมาแล้วครับเดี๋ยวสัมภาษณ์อาจารย์ตองครับเดี๋ยว
ครับ
เมื่อกี้หายไปไหนครับประมาณสี่ห้าวันนะครับ
ไป จำศีลเข้าวัดครับ
ไปจำศีลจำศีลที่ไหนครับ
ที่วัดดอนกลางครับ
วัดดอนกลางนี่ครับ
ครับ
โอ้อาจารย์ศิลป์อาจารย์ศิลป์ไปจำศีลนะครับ
ครับ เป็น
รู้สึกว่าจำตั้งแต่วันที่เขาเปิดให้ขายสุราได้ใช่ไหมครับ
<laughs>
โอ้
ไม่ใช่ครับ
โอ้ปกติไหมครับนี่
ปกติครับ
โอ้สภาพจิตใจก็ปกติใช่ไหมครับ
ปกติครับ
โอ้
ใจเต้นตุ๊บๆ
อาฝากเรียนเชิญลูกค้ามาซื้อสินค้านะครับ
ขอ ขอมาเชิญซื้อที่
ขอมาเชิญ
ร้าน
<laughs> ขอมาเชิญ
ขอมาซื้อสินค้าครับที่
โอ้
ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์ครับ
ครับ
มี ราคา มากมายครับ มีทั้ง สองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดครับ แล้วแต่ลูกค้า
มาเลือกชมได้เลยใช่ไหมครับ
มาเรียนชมได้เลยครับมีให้
เรียกเรียกมามามาเรียกชม
มาเลือกชมได้เลยนะครับ
โอ้ครับครับเอาออกตัวครับขอบคุณอาจารย์ตองนะครับ อาจารย์ก็ตองตายสูงนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับก็ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สดๆจากอุบลราชธานีครับช่วงเช้าเราก็ได้ทำการไลฟ์สดกับโปรโมชั่นสินค้ามือสองครับแล้วก็ช่วงบ่ายเราก็จะมาอัปเดตสลับสินค้า เป็นสินค้าใหม่นะครับที่จะนำมาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันลำโพงตู้ซับเบสเทอร์โบก็อยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่าเดิม ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กไม่อัดแท้ เอ เอ นะครับก็ยังอยู่ที่ราคาเดิมครับตู้ใหม่ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับส่วนลำโพง ไอ ดี สิบแปด นี้ก็อยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทยังอยู่ที่ราคาเดิมก็ราคาแลกเทิร์นก็ตามโปรโมชั่นนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับบรรยากาศช่วง นะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับเนี่ยก็กำลังเร่งประกอบนะครับ นี่ครับเซตแปดคูณแปด ตู้กลาง นะครับตู้กลางนะครับอาจารย์เอกก็กำลังเร่งเดี๋ยวตอนเย็นสักครู่เราจะเปิดตัว ตู้ วีสอง
วีสองครับ
นะครับ วี สอง หลายรุ่นหลายแบบให้เลือกชมกันนะครับ
โอเคครับสอง
ขอบคุณทุกท่านนะครับตัวนี้ก็
เสร็จนี้เสร็จแล้วครับ
คันตะแกรงเอาคันตะแกรงตัวนี้ น็อตหน่อย
สีดำล่ะได้อยู่บ่
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์ทางไฟบีมไม่มีครับรอบนี้นะครับนะครับ อาจารย์กล้วยครับสวัสดีอาจารย์กล้วยครับอาจารย์เอกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
เป็นอะไรครับท่านพี่บุญ <laughs> สบายดีป่ะครับ
ก็เร่งพรุ่งนี้ก็ส่งแต่เช้าครับอาจารย์เอกก็ไปตอนเช้าดอก บี เอ็ม สามร้อยยังไม่เข้าครับ สวัสดีทีมงานการถล่มมิกอิสระครับสวัสดีคุณตูนะครับ อ่าสนใจมิกตัวละพันหน่อยครับเดี๋ยวทักเข้ามาเลยครับโทรเข้ามาเลยก็ได้ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ชุดลำโพงแปดคูณแปดนะครับก็อยู่ที่โปรโมชั่น ราคาเดิมครับ Power Mix อ่า Power Power สี่ Channel สองแท่นก็อยู่ที่ อ่าชุดราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทจะอยู่ที่โปรโมชั่นราคาเดิมนะครับ อย่างก็กำลังเร่งประกอบเนี่ยตู้ลำโพง วี สอง เราจะอัปเดตให้ดูอีกหนึ่งรอบว่า ต่างจาก วี หนึ่ง มากเท่าไหร่นะครับเท่าไหนนะครับเราจะอัปเดตให้ดู อีกหนึ่งรอบนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สวัสดีอาจารย์ ดี เอส ที นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับสนใจสั่งจองสินค้าก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสนใจสินค้าโปรโมชั่นต่างๆก็สามารถทักทายเข้ามาได้ครับเซตนี้ก็พี่น้องทางภาคเหนือก็รอรับได้เลยนะครับสำหรับเซตแปดคูณแปดก็พร้อมสั่งจองพร้อมส่งทุกท่านนะครับที่ รับชมนะครับภาคเช้าเราได้ไลฟ์สดกับสินค้าโปรโมชั่นมือสองนะครับสินค้ามือสองที่เข้ามาที่ร้านก็ยังเหลืออีกหลากหลายรายการที่ยังลูกค้าจองไว้แต่ยังไม่โอนก็มีส่วนสินค้าใหม่รอบเย็นวันนี้ก็นำเสนอชุดโปรโมชั่นราคาเดิม หนึ่ แสนสองหมื่นห้าพัน บาทกับเซ็ตโปรโมชั่นอ่าเซ็ตแปดคูณแปดลำโพงโครงหล่อนะครับแล้วก็ power amp อุปกรณ์กลองแหลกครบเซ็ตนะครับกับลำโพง หนึ่งแสน กับชุด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทแต่พิเศษอ่าเซตนี้นะครับเราได้นำชุดตู้ลำโพง วี สอง นะครับเซตนี้นะครับ ตู้แขวนลำโพง วี สอง ให้สลับลูกค้า ได้ท่านที่สั่งจองแต่ไม่เพิ่มราคาขึ้นนะครับแต่ก็ได้ที่ อ่าราคาเดิม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมครับอาจารย์เอก
ใช่ครับผม
แต่ว่าได้ตู้ วี สอง ใช่ไหมครับ
ครับตู้ วี สองนี่ครับ
นี่ครับ วี สอง ครับตู้สวยสวยจริงครับตัวนี้ครับ
สวยงามครับ นี่ครับ
นี่ครับแต่ว่าอยู่ราคาเดิมนะครับ
ครับผม
ท่านที่สั่งจองครับ ตู้ลำโพง วี สอง แต่ว่ายังอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าลูกค้าทางภาคเหนือได้รับก่อนเพื่อนเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโปรโมชั่นต่างๆเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกหนึ่งรอบว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างตู้ลำโพงตู้เสียงกลางก็อยู่ที่หลากหลายโปรโมชั่นหลากหลายราคาก็ราคาเดิมนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมกับสวัสดีช่างสง่านะครับ สวัสดีคุณเป็นต่อครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมบรรยากาศช่วงเย็นๆที่อุบลราชธานีนะครับสนใจก็สั่งจองตามเบอร์โทรส่วนสินค้ามือสองอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์จะเข้ามาอีกหนึ่งรอบลูกค้าที่สั่งจองก็สามารถอัปเดตข้อมูลสั่งจองได้ตามเบอร์โทรหรือว่าใต้คลิปนี้นะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ สั่งจอง หลายท่านถามมาว่าสินค้าแต่ละชิ้นนี้มีรายการแยกออกมาไหมก็มี ราคาแยกออกมาได้ครับคือ ดอก กิฟนี้ก็แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ ตู้ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะครับยังอยู่ที่โปรโมชั่นตัวนี้น่าจะขยับถ้าใส่ลูกยางน่าจะเพิ่มอีกประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกยางแล้วก็ เพิ่มอุปกรณ์ อีกนิดนึงนะครับน่าจะไม่ต่างกันเยอะครับเดี๋ยวเราจะคำนวณราคาให้ แต่ว่าตอนนี้คือยังอยู่ที่ท่านที่สั่งเป็นชุดยังอยู่ที่ราคาโปรโมชั่นเท่าเดิมนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับกับ network อุปกรณ์ทุกอย่างครบเซตหมดทุกอย่างเป็นลำโพง อ่าครบชุดนะครับลำโพงโครงหล่อ แบบ sub bass สิบแปด นิ้วเทอร์โบก็ยังที่อยู่โปรโมชั่นเดิมนะครับสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ตามรายการนี้เลยนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีตู้เปล่าสิบห้านิ้วเท่าไหร่ครับมีตู้แขวนสามจุดนะครับราคาอยู่ที่อ่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทแขวนสามจุดนะครับไม่อัดแท้อ่าสั่งสีไว้ก็แถมอุปกรณ์แขวนทั้งหมดเลยนะครับครบเซ็ตทุกอย่างนะครับ ตู้เปล่ามีทั้งตู้เบสแล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับก็สามารถ สอบถามข้อมูลได้ตามเบอร์โทรเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็สั่งจองหรือว่าสอบถามได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ไลฟ์สดนะครับวันนี้ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าสดๆจากอุบลราชธานีที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับสนใจก็ สอบถามข้อมูลสั่งจองสินค้าตามโปรโมชั่น สี่คูณสี่ แปดคูณแปด สิบสองคูณสิบสอง หรือว่ามีโปรโมชั่นที่อยากให้เราจัดให้ชุดไหนเซตไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เอฟ ซี ครับพี่ไก่ขอบคุณคุณเป็นต่อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือสองโปรโมชั่นมากมายหลายรายการแล้วก็สินค้าใหม่มากมายหลากหลายรายการที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับสนใจรายการไหนก็ทักทายเข้ามาได้ครับสนใจชุดไหนก็สอบถามข้อมูลได้ตามโปรโมชั่นต่างๆที่ลูกค้าสั่งจองนะครับขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าวันนี้ก็ ที่ประกอบนี้ก็คือสิบชุดนะครับ ประมาณสิบชุดที่จะส่งที่พี่น้องทางภาคเหนือขอบคุณผู้ประกอบการนะครับที่ ไว้ใจทางร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง แล้วก็ สั่งจองสินค้าที่ร้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีเดี๋ยวมีโปรโมชั่นอะไรมาอีกเราจะอัปเดตให้ดูไปอีกหนึ่งรอบขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยว รอบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบว่าสินค้า มีรายการไหนบ้างสินค้ามีโปรโมชั่นไหนบ้างนี่ครับอัปเดตทุกวันครับประกอบ นี่ครับ ทุกอย่างเราใช้นี่ครับ นี่ครับใช้น็อตตัวนี้ครับหัวเขียวนะครับตัวนี้จะจะหนึบหน่อยครับตัวนี้ใช้หัวเขียวในการขันลำโพงก็ มันจะไม่ค่อยขาดนะครับถ้าเป็นน็อตธรรมดาแบบน็อตตัวเล็กน็อตอะไรก็ โอกาสที่จะอันนี้หน่อยก็เอาไม่อยู่ครับบางบางครั้งมัน สะเทือนแรงๆนี่ครับ นี่ครับก็กำลังเร่งประกอบทุกวันนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ไม่มีครับรอบนี้ครับไม่มีเจ็ดห้าศูนย์นะครับ นี่ครับอัปเดตทุกวันครับประกอบทุกวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับตัวนี้ก็รอบนี้ก็หนึ่งร้อยใบนะครับ เช็คให้มันแน่นนะครับด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมและครั้งหน้าผมจะมาไลฟ์สดให้ดูไปอีกหนึ่งรอบขอบคุณครับสวัสดีครับ